ทับตัวเขาแล้วเขาก็จุกแล้วน้ำเสียงที่เขาพูดเหมือนเขาจุกอะครับเขาพยายามจะบอกเราว่าไม่เอาไม่เอา
คุณปรุณเปียสิริ หรือชาบวัย 29 ปี ชาวจังหวัดฉะเชิงเทราผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวจากโศกนาฏกรรมทางถนนเมื่อปี 2541 ระหว่างที่ครอบครัวคุณชาร์ปทั้ง 4 ชีวิตคือพ่อ แม่ พี่ชายและคุณชาร์ปกำลังเดินทางไปร่วมงานบุญ แต่ถูกรถยนต์คู่กรณี ข้ามเลนพุ่งชนประสานงา จนทำให้ทั้งพ่อแม่พี่ชายคุณชาร์ปรวมถึงรถคู่กรณีเสียชีวิตทันทีรวม 9 คน กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตคุณชาร์ปไปตลอดกาลเพราะผลจากการเมาแล้วขับของฝั่งคู่กรณีนั่นเอง
เป็นทุกข์น่าดูเลย พ่อแม่ตายหมด พ่ออยู่แต่แม่ก็ตาย พี่เขาก็ตาย พี่ชายก็มี2 คนเนี่ย เวลาก็จะมานอนเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาล
คุณชาร์ปต้องพิการตั้งแต่อายุ 3 ขวบ ร่างกายท่อนล่างไม่มีความรู้สึก ขาทั้งสองขาขยับไม่ได้ ต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก แต่ก็ยังโชคดีที่ยังมีปู่และยาย คอยดูเลี้ยงดูสั่งสอนมาโดยตลอด เพื่อให้คุณชาร์ปต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ลึกๆในใจก็รู้สึกว่าทำไมถึงเดินไม่ได้เหมือนปู่เหมือนย่า รู้สึกสูญเสียโอกาสหลายๆ ครั้งไป เช่นเดินไม่ได้เหมือนเด็กคนอื่นๆ ไม่เคยได้ขี่รถจักรยานเหมือนคนอื่น ไม่เคยขี่รถจักรยานยนต์เหมือนเพื่อน ไม่เคยขับรถได้เหมือนคนอื่น ถึงขนาดน้อยใจจะฆ่าตัวตายหลายครั้ง
ทำไมย่าทำแบบนี้ได้แล้วทำไมชาร์ปทำไม่ได้ล่ะ ย่าเขาก็จะต้องค่อยๆเล่าว่าเป็นอย่างงี้นะ หนูเป็นอย่างงี้นะ หนูจะต้องไอ้นี้นะเขาก็ได้แค่บอกในตอนนั้นนะครับ หลังจากเนี้ยเราก็จะต้องค่อยๆเรียนรู้ ชีวิตเราได้ด้วยตัวเองในแต่ละวันที่เราตื่นมาแม้กระทั่งทุกวันเนี้ยครับ ทุกวันเนี้ยผมไม่เคยมองว่าตัวเองเป็นคนแบบ เป็นคนเก่งเป็นคนอะไรเลยก็คือตื่นมาเหมือนจะยังคงต้องเรียนรู้ชีวิตทุกวันอยู่อะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้างจะต้อง พบเจออะไรบ้างตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ย ก็ผ่านการ ดาวน์มาหลายชั่วขณะเหมือนกันครับพี่
แต่ด้วยการเลี้ยงดูจากย่าและปู่คุณชาร์ปนั้นทำให้คุณชาร์ปเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ไม่คิดอะไรแบบที่ผ่านมาแล้วเพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้ และทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่ตัวเอง ในทุกๆวันคือการเรียนรู้ชีวิตประจำวัน ต้องทำให้ตัวเองมีคุณค่า เป็นคนพิการที่มีความหมาย
โอ้ผมพยายามจะฆ่าตัวตายทุกวิธีที่จะสามารถทำได้เลยอะครับอาจจะเลยความน้อยใจไปแล้วอะครับแต่ว่า ก็คงเป็นปู่กับย่าเหมือนเดิมที่เขาก็ค่อยๆสอนผมแต่ละช่วงอายุเหมือนกันว่า ชาร์ปเราสามารถเป็นคนพิการที่มีคุณค่าในแบบของตัวเองได้ เราสามารถเป็นคนพิการที่มีความหมาย กับสังคมได้กับโลกใบนี้ได้ ครับผมก็เลยได้กำลังใจจากส่วนนั้นนะครับ
โดยเฉพาะในด้านสังคม คุณชาร์ปเข้าร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับตั้งแต่อายุ 11 ปี เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์เมาไม่ขับในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรา เพราะไม่อยากให้ใครต้องสูญเสียโอกาสเหมือนกับตนเอง
โชคดีครับที่ได้มาอยู่ใน เป็นมูลนิธิเมาไม่ขับ ก็อย่างที่บอกแหละครับได้เห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น ได้ทำงานที่เป็นเกี่ยวกับการรณรงค์ไม่ให้คนเนี่ยดื่ม แล้วไปขับ นะครับไม่ ได้ทำงานตรงนี้ครับก็เป็นงานที่เกี่ยวกับมาตราที่รัฐบาลเขาตั้งขึ้นมา ประชาสัมพันธ์รณรงค์ประชาสัมพันธ์ว่า เหมือนเราเอาตัวเองเนี่ยไปเป็นตัวแบบให้เขาดูอะครับ ว่าเราเกิดจากอะไรบ้าง เราต้องผ่านอะไรมาบ้างความสูญเสียโอกาสในชีวิตส่วนมากอะผมจะได้รับหน้าที่ในการพูดถึงเรื่องโอกาสมากกว่าเพราะว่าผมเป็นตั้งแต่เด็ก แน่นอนโอกาสตั้งแต่เด็กจนถึงวันที่ผม ลาโลกเนี่ย ทุกโอกาสที่คนทั่วไปจะต้องได้รับเนี่ย ก็ไม่มีทางได้แน่ๆ
วันนี้คุณชาร์ปนอกจากการแบ่งปันประสบการณ์ชีวิต การลงพื้นที่รณรงค์เมาไม่ขับแล้ว คุณชาร์ปยังทำอีกหนึ่งสิ่ง นั่นก็คือการหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเองอยู่เสมอ ด้วยเสียงเพลงจากศิลปินชื่อดังระดับประเทศอย่างวงบอดี้สแลมที่ช่วยให้คุณชาร์ปก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็ง และเมื่อมีคอนเสิร์ต คุณชาร์ปก็จะพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นเสมอ เพื่อทำให้ตัวเองมีความสุข สุดท้าย สิ่งที่คุณชาร์ปอยากบอกสังคมนั้นก็คือ แม้ว่าประเทศไทยจะไม่มีกฎหมายห้ามเหล้า ดื่มเหล้าก็ตาม แต่หากดื่มแล้วก็อย่าขับรถ เพราะเมื่อเกิดความสูญเสียแล้วจะไม่มีวันย้อนกลับมาได้ เหมือนเช่นชีวิตของตัวเองที่กำลังเผชิญอยู่กับสิ่งที่ตนไม่ได้ทำ
ไม่ เขามาทำคุณก็ไปทำเขาอะครับเพราะฉะนั้น รัฐบาลหรือกฎหมายก็ไม่ได้ออกกฎให้พวกคุณไม่ดื่มเหล้า แต่อย่างที่บอกครับดื่มแล้วก็รู้ limit ตัวเอง อย่าสร้างความ ผิดพลาดให้กับชีวิตใครเลยครับความอย่าเรียกว่าความผิดพลาดเรียกว่าความอย่าไปตัดโอกาสชีวิตใครเลยดีกว่าครับเพราะว่า ถ้าตายแล้วมันก็อาจจะดีไป คนที่ พอผมโตมาคนก็ชอบพูดผมโอ๊ยเป็นกูกูตายเสียดีกว่า ตายเสียดีกว่ามาอยู่แบบนี้แล้วทรมาน ก็ในเมื่อมันไม่ตายเราจะทำยังไงอะครับพยายามจะฆ่าตัวตายแล้วมันก็ไม่ตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ ดื่มแล้วก็อย่าไปขับครับผม